อดเด้อใจอดเด้อใจอีกแล้ว จบม.3ก็ต่อเทคนิคพัทยาเลยนั่นแหละเออนั่นแหละดีหนอกอยู่แน่น่ะ บ่รู้จักว่าผักหนอกมันมีเม็ดเนาะ ตั้งแต่เก่า บ่าเอามาปลูกโอ้ยเม็ดมันออกลอยกันได้เด้
10, 9, 10, 11,
อ บ่เห็นหยังหรอก
14, 16, 18, 19, 20,
แวะมาทักทายได้นะคะ
20, 19, and 8.
เฮ้ย
In there.
Yeah, your name good boy เขียนชื่อเจ้าของก็เป็นแล้วบาดนี้ เด็ก4 ขวบเขียนชื่อตัวเองได้แล้วครับ เอารีโมทมาให้แม่หน่อยลูก
Mom,
เอารีโมทมาให้แม่ก่อน
draw for me. Mom, show a dog. Mom, someone really hard.
ยังได้ยังได้
Mom, that right?
สวัสดีจ้า มามาแม่กินกาแฟพี่น้อง
No.
ตื่นเช้ามาขอจิบกาแฟก่อน
Yeah, right?
ไม่งั้นทำอะไรไม่ได้เลยเอาลูกไป
You. No, you. No. Sit, you sit mommy room.
โอเคป่ะ กินกับลาบเนื้อแห้งแซ่บ กินกับป่นปลามื้อนั้นมื้อได้กินกับป่นกับปลาแห้งแซ่บ You hot?
Here, Mom, a face.
You hot?
Mom, a face in my name is heart.
Oh, yeah.
And with t-shirt, I did t-shirt,
Hmm?
T-shirt.
Are you
1, 2,
Okay, mate.
9, 1, 9.
Okay.
มันแซ่บแซ่บมันกินคล้ายๆปลาทูเนาะ
Stop. Stop.
ปลาซาบะ
Go, go, go.
ปลา ตัวยาวๆลายๆน่ะ กินมาให้แม่วาดรูปเพิ่งตื่นนอนเอ้า
Right.
Heart, yeah, you heart, mommy heart, daddy.
No, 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 no.
All right, all right, done.
อากาศหินเนาะหน้าหนาว ว่าบ้านเฮาหวะบ่กลับปีใหม่เนาะ สงกรานต์
Teacher.
Oh, your teacher heart. Teacher heart is pink color. Wing, chicken wing, chicken wing. Sit on the chair. Come on, come down, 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 down.
The hair come down.
Good boy. เอ้าถ้าว่าบ่อยากออกกล้องก็ได้ จะหันหนี Ready?
Yeah.
Okay.
Dawn.
Done.
We can run away
Oh,
in the door.
baby run away, go school.
Hey, Jackie long.
ลืมซื้อสีผง
Hey, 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 hey,
เบิ่งอยู่เทสโก้ บ่มีสีที่จะเฮ็ด
hey, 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 in there.
Yeah, your name, good boy. เขียนชื่อเจ้าของก็เป็นแล้วบาดนี้เด็ก4 ขวบเขียนชื่อตัวเองได้แล้ว
Off now.
Not in there
Fucking Facebook all the time.
anymore. He went away in the bed.
อือ
Yeah.
No.
Mom, Mom,
You heart.
here, Mom, a face.
You heart.
Look, Mom, a face in my name is heart.
Oh, yeah. โอ้เพิ่นได้อันพ่อมันซื้อสอ
Mom,
Turn that shite off now.
where is it? You get it?
In the bedroom.
Huh?
Yeah.
Go look at.
No,
Turn that fucking...
not in there.
No.
Turn that...
Teacher.
Oh, your teacher hat. Teacher hat is pink color. แต่เดี๋ยวก็ลูก เดี๋ยวก็ผัวกวนประสาท
Then look.
What you done?
แรงหาว่างมาเบิ่งให้แหน่เด้อ
Mom, D. Oh.
Hey, oh, be careful. Oh, wow. Be careful, darling.
Three.
กาแฟจนหกใส่กูเบิดแล้ว ไปหาก็แล่นตามแม่จนแม่สิล้มหัวเข้ามาดูฮะ
Let me get you ready, mate. In a bath, didn't you? No? In a nice bath, don't you, mate? Huh?
เดี๋ยวหมู่พวกเพิ่นสิมา ตอน6 โมงแลง เดี๋ยวหมู่พวกเพิ่นก็สิมา จ้ะต้นน้ำจักหน้อยนะ
Is it all right? Time's the first game? 12:30. 12:30. 3 o'clock.
แม่นอีหลีล่ะ กฎมันหลาย เออ กฎหลายอีหลีแค่สิฟังคนเว้าน่ะบ่เฮ็ดหยังบ่ได้ดอก อืมลูกกู
Four. Hey, jingle bell, hey, hey, jingle bell, ha, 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 away. Mom, where's the phone? Where's the phone?
เห็นเมื่อวานก็บ่เห็น
Mom, Mom, Mom,
ครับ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 
Mom.
Yes. What? สหะฮูฮะ
Yeah.
Your friend?
เบิ่งเวลาบ่ได้ตอนนี้ ทุกมื้อ
Big
จะเบิ่งเวลาได้ว่ามัน have or not.
Mommy, you, not Daddy.
Yeah.
Boy.
No, I don't want that, thank you.
Boy.
You have it. Yours.
Boy.
Yours.
Boy.
That's yours, mate. Right, what?
In there.
Yeah, your name, good boy. เขียนชื่อเจ้าของก็เป็นแล้วบาดนี้ เด็ก4 ขวบเขียนชื่อตัวเองได้แล้ว แพงก็สร้างแพงก็ซื้อกินคือเก่า แมักแนวมักเนาะผักหนอกอยู่ได้น่ะ บ่รู้จักว่าผักหนอกมันมีเม็ดเนาะ ตั้งแต่เก่า บ่าเอามาปลูกโอ้ยเม็ดมันออกแล้วบ่หลับบ่นอน
Then.
I talk with my sister.
Sister? Young, old.
ธนิตา
Where?
I don't know. ก็รู้
I lost it.
ฮะ
Lost it.
นี่
Where?
ว่าแล้วก็อยากกินป่นกับผักกาดหินเนาะเออแม่นผักกาดหินน่ะ ป่นปลาทูน่ะ บอกว่าเอารีโมทมาแหน่ อยู่
Boom, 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 boom.
สิเฮ็ดว่าสิเฮ็ดใส่คริสต์มาสนี่
Boom, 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 boom.
โอ้ ยเมื่อวานไปเท้าก็ลืม
Bing, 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 mommy, mom.
แพงก็สร้างแพงก็ซื้อกินคือเก่า แมักแนวมักเนาะ
Mom,
ค่ะ
talk for me.
Yeah.
Yeah.
อดเด้อใจอดเด้อใจอีกแล้ว จบม.3ก็ต่อเทคนิคพัทยาเลยนั่นแหละเออนั่นแหละดี
Mommy? Nanny.
หืม
Nanny?
นานี่ฮะ
Yeah.
อายุฮะ
No.
แพงก็สร้างแพงก็ซื้อกินคือเก่า แมักแนวมักเนาะ
Teacher.
เว้าแนวบ่ม่วนก็บ่ได้เว้าแนวบ่ม่วนก็มันแซ่บๆมันกินคล้ายๆปลาทูเนาะ
Now draw my name. But
ปลาซาบะ ปานตัวยาวๆลายๆน่ะ กินเที่ยง ทาสีเล็บ สวยไหม ทาเอง นี่ล่ะสิเฮ็ดป่นอยู่เพราะว่าส้มผักเต็มหม้อหนึ่ง แต่ว่าบ่นึ่งข้าวเหนียวดอกกินกับข้าวเจ้าก็แซ่บป่น
Is that your tea?
Huh?
จบม.3ก็ต่อเทคนิคพัทยาต่อบาท ผักกะเดานะบอก โอ้ยหาแล้วซื้อกิน โอ้สงกรานต์กลับไปสิย่างบ่น้อ กินกับลาบเนื้อแฮ่งแซ่บ กินกับป่นปลามื้อนั้นมื้อได้กินกับป่นกับปลาแฮ่งแซ่บ
Not up there. Not up there. Maybe Daddy room.
เออแม่มีไปให้แม่วาดรูปเพิ่งตื่นนอนเอ้า
Why?
Heart, yeah, you heart, mommy heart, daddy.
Draw teacher name. That's your Human.
He run away.
In my mom's bedroom, a baby.
Wow.
No, wait, one more. There's one more. I wish it
ป่นน้ำจังน้อยนะ
Is it all right? Donut, look.
Dad, I wrote my name.
Really?
โอ้ย
Yeah. For you. Hey, Mom. I want you. I'm a boss.
เอออยู่บ่ งานแล้วสิ่งหิ้งหิแม่